ข่าวคนดวง by ดวงD กลับแล้วนะคะวันนี้ไปส่องเพจของอาจารย์เบิร์ด ธีรพงศ์นะคะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของ7ราศีชะตาพลิกฟื้นนะครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับแต่ก็มีทั้งเรื่องที่เป็นข่าวร้ายและก็ข่าวดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะสรุปให้ฟังนะครับว่าปี66ปีกระต่ายเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ7ราศีที่เข้ารอบมานี้นะครับคือชาวราศีกรกฎชาวราศีเมษชาวราศีมีนชาวราศีมิถุนชาวราศีพิจิกชาวราศีตุลและชาวราศีสิงห์ครับฟังข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวร้ายนะครับมีเกณฑ์จะถูกทำร้ายนะครับถูกเอาเปรียบจากผู้ที่มีอำนาจนะครับตำแหน่งสูงกว่านะครับอายุมากกว่าอย่าเล่าปัญหาของคุณให้ใครฟังเพราะคนส่วนใหญ่เกินกว่า 90% เขาจะไม่สนใจหรือคิดจะช่วยจริงๆอีก 10% เขาจะดีใจที่คุณกำลังมีปัญหาให้ระวังคนสองหน้าให้ดีนี่คือข่าวร้ายนะครับส่วนข่าวดีนะครับปีนี้เนี่ยศัตรูที่ซ่อนตัวเนี่ยจะปรากฏตัวออกมานะครับคนไหนมิตรแท้คนไหนศัตรูจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับดวงชะตาจะพลิกฟื้นจากจน เหนื่อยกลายเป็นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองร่ำรวยสำเร็จนะครับดวงคุณเนี่ยจะได้ไปดีกว่าศัตรูคู่แข่งนะครับขอให้อดทนอย่ายอมแพ้นะครับรวยเพราะปากได้ดีเพราะคำพูดห้ามแช่งตัวเองเด็ดขาดนี่คือ7ราศีที่เข้ารอบมานะครับแล้วก็จะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายสลับกันไปนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะอยู่ในทิศทางไหนนู่นนี่นั่นใครที่ชื่นชอบเรื่องราวข่าววันนี้และอยากให้เราไปอ่านข่าวของมาดูท่านไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วบาย